Division, Office of Natural Resources and Environmental Policy and Planning, Thailand, to present their ASEAN Biodiversity Hero.
Time for us to act now, to make sure that we will leave a better planet for our future generation.
ชื่อสุชนา ชวนิชย์นะคะ ตอนนี้เป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่ภาควิชาวิทยาศาสตร์ทางทะเลคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ค่ะ รางวัลที่ได้รับนะคะ ก็ชื่อว่า ASEAN Biodiversity Hero Award นะคะ ซึ่งได้มาจากศูนย์ว่าด้วยความหลากหลายทางชีวภาพของอาเซียนนะคะ หรือ ASEAN Center for Biodiversity ค่ะ สำหรับรางวัลนี้นะคะ จริงๆเขามีทุก ห้า ปีนะคะ อันนี้เป็นครั้งที่สองนะคะที่เขามีการจัดขึ้นสำหรับรางวัล ASEAN Biodiversity Hero Award เนี่ยนะคะ เขาให้บุคคลที่มีผลงานประจักษ์ทั้งในระดับนานาชาติและระดับชาติของแต่ละประเทศในเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพนะคะ โดยไม่ใช่แค่เน้นในเรื่องของการวิจัยอย่างเดียว แต่บุคคลนั้นๆเนี่ยจะต้องสามารถที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนทั่วๆไปให้กับเยาวชนได้เห็นความสำคัญของในเรื่องความหลากหลายทางชีวภาพด้วย สำหรับในประเทศไทยนะคะ ก็มีสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ ซึ่งเป็นสำนักงานกลางของอาเซียนนะคะ ที่จะทำหน้าที่คัดเลือกบุคคลในประเทศไทยนะคะ หนึ่งคนเพื่อส่งไปที่ Center ASEAN Center for Biodiversity นะคะ ในการที่จะทำการคัดเลือกรางวัลนี้นะคะ ซึ่งตัวสุชนาเองก็ถือได้ว่าโชคดีนะคะ ที่ได้รับการคัดเลือกไปอะค่ะ ตัวสุชนาเองก็รู้สึกดีใจมากๆเลยอะนะคะ ที่ได้รับรางวัลนี้นะคะ เพราะว่ารางวัลนี้จริงๆแล้วไม่ใช่แสดงให้เห็นแค่ว่าเอ่อเราทำงานวิจัยได้ดีนะคะ หรือสร้างแรงบันดาลใจได้ดี แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่แสดงให้เห็นก็คือว่า ความสำคัญของ Biodiversity หรือความหลากหลายทางชีวภาพนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะต้องให้ความสำคัญมากๆ ณ ปัจจุบันจะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่เราจะให้ความสำคัญในเรื่องของการใช้ประโยชน์จาก ความหลากหลายทางชีวภาพ ในเรื่องของนวัตกรรมเทคโนโลยี แต่จริงๆแล้วเนี่ยความหลากหลายทางชีวภาพ ถือได้ว่าเป็นต้นทุนทางธรรมชาติที่สำคัญมากๆเลยนะคะ แล้วก็รางวัลนี้ก็แสดงให้เห็นว่าความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ และเราจะต้องเอ่อมีในเรื่องของการอนุรักษ์และการใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืนด้วยนะคะ สำหรับรางวัลนี้นะคะ อย่างที่ได้เรียนเขาให้ทุกๆ ห้า ปี แล้วสิ่งที่เขาคาดหวังจากเราจากบุคคลนะคะของในแต่ละประเทศในอาเซียนที่ได้รับรางวัลนี้เนี่ยก็คือว่าหลังจากที่ได้รับรางวัลนี้แล้ว เขาก็อยากที่จะให้เราทำงานต่อในเรื่องของการที่จะสร้างแรงบันดาลใจ สร้างความตระหนักให้เห็นความสำคัญของความหลากหลายทางชีวภาพ ทั้งในระดับประเทศและระดับนานาชาติ ให้กับประชาชนทั่วๆไปให้กับ รุ่นของเยาวชนได้เห็นความสำคัญ เพราะว่าจริงๆเมื่อพูดถึงความ หลากหลายทางชีวภาพและการอนุรักษ์นั้นเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ไม่สามารถที่จะทำได้ด้วยตัวเองนะคะ เราต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจจากหลายๆฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน หรือบุคคลทั่วไป หรือแม้กระทั่งเยาวชนเด็กเล็กๆก็ตามนะคะ นั่นก็จะแสดงให้เห็นว่าถ้าเราจะมีในเรื่องของการอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพนั้นแล้วเนี่ยถ้าจะประสบความสำเร็จแล้ว เราจะต้องทำงานร่วมกันค่ะ หน่วยงานที่ให้รางวัลนี้นะคะก็คือ ASEAN Center for Biodiversity หรือศูนย์อาเซียนว่าด้วยความหลากหลายทางชีวภาพนะคะ ซึ่งเขามีออฟฟิศหรือ Headquarter เนี่ยอยู่ที่ประเทศฟิลิปปินส์และศูนย์นี้เนี่ยเขาได้รับการ support หรือสนับสนุนเนี่ยนะคะจาก สหภาพยุโรปหรือ อี ยู นั่นเอง ศูนย์นี้หน้าที่หลักๆก็คือเป็นตัวกลางเป็นตัวประสานงานให้ประเทศต่างๆในอาเซียนได้มีกิจกรรม ได้มีการทำวิจัย ได้มีการแลกเปลี่ยนความรู้ข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับในเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพค่ะ